โอ้โห นี่คือผมอยากจะบอกว่านี่เป็นแสงเงาของเกม Minecraft ตัวเกมแท้นะ คือเรานี่เนี่ยไม่จำเป็นต้องลงอะไรเพิ่มเลยนะ โอ้โห ดูดิ อย่างสวยอ่ะ เอาละครับผมนะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งก็ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนคุณผู้ชมนั้น เขาเรียกว่าเปิดใช้งานแสงเงา Minecraft ของตัวเกมแท้นะ ก็คือแบบว่าตัวเกมแท้นี่เนี่ยได้ทำการเปิดให้เราเล่นแสงเงาแบบ ไม่ต้องลงอะไรเพิ่มนะก็คือ ถ้าหากคุณผู้ชมมี Minecraft Beta นี่เนี่ยก็สามารถแบบว่าเล่นแสงเงานี้ได้เลย โอ้โห อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าคืออันนี้เป็นแสงเงาที่ผมแบบว่าเพิ่ง อัปเดตตัวเกมมาเลยนะ คืออัปเดตมาสดๆร้อนๆเลยก็คือแบบว่าเพิ่งเข้ามาแหละ คือเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ ว่าผมไม่ได้ลงอะไรเพิ่มจริง นี่ คือผมนี่เนี่ยไม่ได้ลงอะไรเพิ่มเลยนะ แล้วก็เห็นหน้าต่างอะไรผมเป็นแบบนี้เนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะ คือ บั๊กมันค่อนข้างเยอะนะคุณผู้ชม คือบั๊ก Minecraft ผมเข้ามาเนี่ย มันเยอะมาก หรือว่าทรัพยากรโหลดไม่เสร็จอันนี้ผมก็ไม่รู้นะก็นั่นแหละครับ <laughs> ก็เล่นตามสภาพไปเนาะ คือจะเห็นได้ว่าคือแสงเงานี่เนี่ยถือว่าค่อนข้าง ไม่ได้สวยมากแล้วก็ไม่ได้แย่มากนะครับผมนะ คือถ้าเป็นผมนี่เนี่ยเอาจริงๆนะเล่น Minecraft แล้วได้แบบแสงเงาขนาดนี้เนี่ยไม่ต้องลงอะไรเพิ่ม ไม่ต้องโหลดอะไรเพิ่มนี่เนี่ยก็ถือว่าดีแล้วนะ โอ้ คือน้ำของเขาเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาให้ดูแล้วกันอะน้ำของเขาก็จะแบบว่าเหมือนมันจะมีบั๊กบ้างเล็กน้อยเนาะก็คือแบบว่า มันยังเป็นเบต้าอยู่แหละ นี่ คือน้ำเรียกกันได้ว่าคือบั๊กเยอะมาก แล้วในส่วนของใต้น้ำล่ะ โอ้ ใต้น้ำก็ถือว่าสวยใช้ได้นะ คือยังพอมีลวดลายออร่าอะไรของลายน้ำนั่นแหละ แต่คือข้างบนผิวน้ำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบั๊กนิดหนึ่งนะ หรือว่าผมไม่แน่ใจอะไรนี่แหละ ผมปรับอะไรมากไปก็ มันอาจจะเป็นการตั้งค่าของผมก็ได้นะ ในส่วนนี้เนี่ยผมขอรีวิวก่อนนะครับผมนะ ขอรีวิวก่อนที่จะแบบว่าพาไปดูในเรื่องของการเปิดใช้งานแสงเงา ก็เดี๋ยวผมค่อยพาไปดูทีหลังแล้วกันเนาะ นี่ก็จะเป็นแบบว่าบรรยากาศของตอนเขาเรียกว่ากลางวันนะ ก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปมาก แล้วนี่ก็จะเป็นแบบว่าบรรยากาศตอนแบบว่าจะกลางคืนนะ โอ้ ถามว่า สวยไหม ก็ถือว่าสวยนะ แล้วทำไมไฟโห ไฟมันเป็นลวดลายแบบนี้หรือว่ามันบั๊กเนี่ย ผมเดาว่าน่าจะบั๊กนะ <laughs> ก็ไม่ต้องสนใจอะไรมากนะครับผมนะ มันก็ยังเป็นของเบต้าอยู่นะ รอแบบว่าเขาพัฒนาไปเรื่อยจนแบบว่าตัวเกมเต็มนี่เนี่ยสามารถเล่นได้นะ ตอนกลางคืนผมมองว่าแสงเงานี่เนี่ยมันไม่มีนะตอนคืน ก็นั่นแหละครับ คือแสงเงามันก็นั่นแหละครับรอเขาพัฒนาไปเนาะโอเค ซึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูวิธีของการแบบว่าเปิดใช้งานของแสงเงากันเลย เอาละครับผมนะ ก็มายังวิธีของการที่แบบว่าเราจะเปิดใช้งานของแสงเงากันบ้างนะ คืออันนี้นะคุณผู้ชมเห็นก็ไม่ต้องตกใจนะ คือมันเป็นบั๊กของ Minecraft หรือว่าผมโหลดทรัพยากรของเกมไม่เสร็จก็ไม่รู้นะก็ปล่อยมันบั๊กไปเนาะ คือขั้นตอนแรกนี่เนี่ยให้คุณผู้ชมนั้นไปเข้า Minecraft Beta มานะ คือจะเป็น มือถือนี่เนี่ยก็ไปเข้า beta หรือว่า preview มา ในคอมนี่เนี่ยก็ไปเข้า preview มาเนาะซึ่งผมนี่เนี่ยก็ได้เข้ามาแล้ว ก็เป็นแบบว่าเวอร์ชัน1.21.80 แล้วก็.25 นะ ก็จะประมาณนี้ โอเค เสร็จแล้วนี่เนี่ยผมอยากจะให้คุณผู้ชมนั้นทำการกดสร้างโลกไปเนาะก็คือคุณผู้ชมจะสร้างโลกเองก็ได้ หรือว่าจะเลือกโลกก็ได้เนาะจะเลือกโลกที่เราจะลงแสงเงาเองก็ได้ หรือจะสร้างใหม่ก็ได้ แต่ผมนั้นขอสร้างใหม่เลยแล้วกันนะ ก็กดสร้างไปเลยตรงนี้เห็นไหม โอเค แล้วก็กดตรงนี้กดสร้างโอเคกดไปเลย พอมาหน้าแบบนี้นะครับผมนะผมก็ขอปรับเป็นครีเอทีฟก่อนแล้วกันเนาะจะได้แบบว่ารีวิวอะไรสะดวกสบายง่ายๆนะก็ขอปรับก่อนแล้วกัน เสร็จแล้วนี่เนี่ยผมอยากจะให้คุณผู้ชมนั้นมายังตรงนี้นะเห็นไหมตรงนี้ นี่ถ้าไม่เห็นนะเดี๋ยวผมจะทำลูกศรชี้ดูแล้วกันเนาะก็กดไปเลย โอเค พอเรามาในหน้าของตรงนี้แล้วนี่เนี่ยก็ผมอยากจะให้คุณผู้ชมนั้นมาเปิดตรงนี้นะเห็นไหมตรงนี้อันแรกเลยเปิดตรงนี้เปิดไปนะ โอเค แล้วก็กดตรงนี้ นี่พอเราเปิดเสร็จแล้วใช่ไหมมันก็จะได้แบบนี้เลย แล้วก็ให้มาเปิดอันที่2ตรงนี้นะเห็นไหมตรงนี้เดี๋ยวผมจะชี้ดูแล้วกันนะ กดเปิดไปเลย โอเค พอเราเปิดเสร็จแล้วใช่ไหมก็ทำการแบบว่าสร้างโลกได้เลยนะ ผมก็จะสร้างเลยแล้วกันอ่ะกดสร้างไปเลย ก็กดอันแรกนะสีเขียวกดไปเลย ไอ้ตรงนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะก็คือผมยังสงสัยอยู่ว่ามันเป็นที่เครื่องผมโหลดทรัพยากรไม่เสร็จหรือว่าเป็นบั๊กเกมกันแน่ แต่ที่แน่นะครับผมนะเราก็เข้ามายังในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยนะนี่ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมแบบว่า เข้า beta มาครั้งแรกใช่ไหมก็คือตามจริงนี่เนี่ยมันจะปิดอยู่นะ คือแสงเงานี่เนี่ยมันจะปิดอยู่ตรงนี้นี่ มันจะปิดอยู่มันจะเป็นอันนี้นะนี่ ก็คือถ้าหากเราเข้ามาครั้งแรกใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบนี้แหละคือไม่มีอะไรเลย ก็คือแบบว่าเป็นตัวเกมปกติแหละ แต่ถ้าหากเรานั้นไปตรงที่การตั้งค่า แล้วก็มาในหมวดหมู่ของวิดีโอนะ แล้วทีนี้เนี่ยเราจะเลื่อนลงไปเลย เลื่อนลงไป ผมอยากจะให้คุณผู้ชมนั้นมาเปิดตรงนี้นะเห็นไหมเปิดตรงนี้ นี่ตรงนี้เปิดไปเลย แล้วทีนี้เนี่ยเราจะปรับเป็นอันที่3นะเห็นไหมปรับเป็นอันที่3ตรงนี้ แล้วทีนี้เนี่ยก็กดกลับไปเลย นี่ซึ่งแสงเงานี่เนี่ยของเราก็จะมาเป็นที่เรียบร้อยนะ คือผม อยู่ในไบโอมหิมะมันก็อาจจะ ไม่มีความสวยมากนิดหนึ่งเนาะก็ไปหารีวิวเอาเองแล้วกันเนาะคุณผู้ชมเนาะแต่ถ้าหากคุณผู้ชมนี่เนี่ยอยากจะปรับการตั้งค่าของแสงเงานั้นก็สามารถปรับ เองได้เลยเนาะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย